ตากล่องจวดก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ อืม
โอ้ย
อ่ะ จวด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  อ่ะทอม
มา มังมังหน่อยหนึ่งพอดี
ไก่แล้วบ่
โอ้ย
นี่
อะไรมาใส่
ได้แล้วเริ่มจะเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ปล่อยแบบ นั่นให้เบิ่ง
บ่ใส่น้ำมันเนี่ยจังหน่อยใส่บ่เห็นน้ำมันออกบ่
โอ้โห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 น้ำออกมาเอง
แม่นบ่ แม่นบ่
โอ้บ่เคยรู้ปลาคน
เอา
บัดนี้เขาก็มาบีบบักนาวใส่ครับ
เดี๋ยวมันมีน้ำมันน่าหวดนะ
แม่นบ่
กินเลยตักกินเลย
อุ้ย
ที่มึงที่ลูกพี่
สูตรได้บาทเนี่ย
เดี๋ยวมัน มีมันน่าหวดเอายังตักใส่ถ้วยสดจวด
โอ
มันบ่จิ้ม้มึงน้ำนะ
นี่บ่
มันถือน้ำหอน
อุ้ยเรียวๆเลยครับนี่ ไม่ได้ตัดต่อเพราะขี้เกียจ
สิได้จะเหลาเบิด
คักคักคักพี่น้อง
บ่เคยเห็นนะเตรียม มาเรื่องเราจังเสือแสดงว่าเพิ่นเพิ่นขึ้นจากแสบเนาะมื้อนี้
แต่เบื่อเบื่อกับเบื่อนำกันนี่ล่ะ
บรรยากาศมันได้
บรรยากาศมันได้ได้เย็นสบายเลยพี่น้องเลย สูดโอโซนเต็มปอดเลยครับอยู่นี่นะ นี่ แยงเฮา
มือมือมาหาลานก็หอยมามาว่าปะอาบมันมาหอยเสียลำคาญ
<laughs> มือมายังเว้นบ่
อืม
ยังเว้นบ่ส่งคือแล้วเศร้ามากแล้วนะมันฮ้อน
เออขอลำคาญบักอาดเลย
หน้าไหม้เบิดข่อยน่ะจนลบเมื่อได้ท่าคีมเลย
ว่านอนเบาบ่กับหมู่เนาะ
เอฟ ซี ว่าไปเฮ็ดอิหยังมาคือหน้าดำเด้อ
ลูกโดด ลูกโดดใส่ถ้าผู้ได้บ่ถึงเผ็ด
แม่นบ่
พี่มึงลูกพี่ ตำเนี่ย
ยังยัง
เพราะว่ามันโอเคแล้วหั่น
โอ้ย ไก่ได้
มันสุกก่อน
เดี๋ยวไม่อ่านก่อน
ท่านได้สุกเด้นี่
มันสุกเลยสุก
มันสุกซะก่อนให้กุ้งแดงๆซะก่อน
มันแบบก้อยได้ลูกพี่
เปรียบเชื้อร้องไห้
โอ้ยคนหลายมันแตกไปมันมุนไปเลย
มันแตกแล้วเนาะมันสิแตก
มุนไปเลยว่าบ้านไหนเนาะ
ไปแตกใส่อีกหน่อยก่อน เดี๋ยวก็สุกอ่าใจเย็นๆโอ้ยข้าวเหนียวพ่อกินอยู่เด้เนาะ
บวงเอามาคันเดียว โอ้ยกินหลายมันเลยเนี่ย
โอ้
หลายแล้วเนาะ
ท้องแตก
เห็นจอยๆนี่ออกรุ่นหมู่พุ่นเด้ <laughs> นี่ได้กินข้าวปลายามได้ไปนอนแพเฮือนตกปลาแม่น้ำโขงออกรุ่นหมู่โลด แต่ว่าคันไปนอนอยู่แพจักอาทิตย์หนึ่งหั่น กลับมาบ้านเมียจื้อบ่ได้ดอก <laughs> จะไปเฮ็ดหยังมาเอา
โอ้ลูกโดดก็มีเต็ม
ใกล้ละละใกล้สิได้โชว์สเต็ปผลงานแม่น้ำโขงไอ้ อันนี้แหละล่ะครับผมก็มีผลงานลงให้ชมเรื่อยๆเรื่อยๆติดตามเบิ่งหลายๆ อี พี เด้ออ่าย้อนลงเลิกๆไปเบิ่งครับ
กินแบบแก้ว
<laughs> ม่วนเลยนะนอนอยู่แพกินข้าวปลาแบบนี้แหละครับปลาแม่น้ำโขง สดๆอ่าตกได้ไหลเบ็ดได้เขาก็มาเฮ็ดกินในแม่น้ำโขงเลย ในแพเลย ชายแดนไทยลาว โอ้ลูกโดดบ่นี่
ลูกโดดลูกโดด
อุ้ยเริ่มเดือดแล้วครับนี่ กำลังเริ่มหอม สมุนไพร
เบิ่งลูกพี่
โอ้มักแห้งหมอนี่ เอฟ ซี บริจาคหมอมาเนี่ยเด้อครับนี่ <laughs> ออกงานหลายหมอสีกเวิดเออ คุณอาที่เจ้า
เอากระมังเลย
<laughs> เอ้สนุกสนานครับ บรรยากาศบ้านๆอ่าหาดชมดาวอุบลราชธานีไผมักสายอินดี้ดิบๆบ้านๆแบบนี้มาเลยครับบ่มีหยังมากมายครับอ่า ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย สบายๆชิวๆสไตล์เรา มีใจมาได้เลยนะครับ มาดงมาดามมาเลย พา แฟนมาเที่ยวนะครับ พาแฟนต่างประเทศมาเที่ยวได้เลยครับ หวังว่าเขาคงชอบนะครับ แบบนี้ นี่เริ่มเดือดแล้วเว้ย อุ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วฮะ
นั่งนั่งกินเหล้า